อ่า หาข้อที่ไม่เหมือนกับกับครั้งที่แล้วเนาะข้อนี้เคยเจอไหมเอ่ย วางเหรียญวางเหรียญ เคยเจอยังนะเหรียญของเราอาจจะลายแปลกๆไม่เป็นไร ไหนอ่านโจทย์ซิเขาบอกว่าอะไรเอ่ย อ่าช่วยกันอ่านโจทย์พร้อมกันอ่านโจทย์พร้อมกัน คนละจังหวัดมากเลย ทีนี้ครูขอขยายเป็นรูปนี้นิดนึงโอเคไหมใหญ่ดีได้ไหม นะ โจทย์บอกว่าอะไรนะไหนจุด A B C ของเราจุด A B C อยู่นี่ A B C แล้วก็ D เขาบอกว่าอะไรเอ่ยโจทย์เขาบอกว่าระยะห่างระหว่างจุด A กับ B ไหน A กับ B อยู่ไหนสองจุดนี้ถูกไหม ห่างกันเท่าไหร่คะ ห่างกันเท่าไหร่เมื่อกี้อ่านโจทย์แล้วห่างกันเท่าไหร่ สี่สิบอ่าคุณลากเส้นนิดนึงห่างกันสี่สิบอ่าคุณเขียน อ่าเขียนตัวใหญ่ๆนะสี่สิบโอเคไหม แล้วเขาบอกว่าอะไรอีก C กับ D ก็ห่างกัน สี่สิบเหมือนกันเนาะ โอเคไหม อ่า จะเห็นว่าจุดพวกนี้มันจะเป็นจุดสัมผัสวงกลมถูกไหม ถ้าครูลากเส้นจากจุดสีชมพูอ่ะครูลากนิดนึงให้ผ่านจุด C จุด B จุด A จุด D เนาะ ก็จะเห็นว่าครูลากจากจุดศูนย์กลางของวงกลมเห็นไหม ครูจะลากต่อกันมามันจะกลายเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่หรือเปล่า ใช่อ่ะสี่เหลี่ยมจัตุรัสทีนี้ โจทย์ต้องการหาพื้นที่ที่แรงเงาเล็กๆข้างในถูกไหมเอ่ย เนาะในการหาพื้นที่แรงเงาโจทย์ในลักษณะแบบนี้เราจะเจอบ่อยมากเลยในข้อสอบอ่ะพื้นที่แรงเงา ลักษณะการหาคือให้เรา หารูปอะไรเอ่ย รูปใหญ่ทั้งหมดแล้วลบกับส่วนที่เราไม่ต้องการออกถูกไหม อ่าเพราะฉะนั้นครูเขียนสูตรให้ก่อนเนาะ พื้นที่แรงเงา เท่ากับจะเห็นว่าเส้นสีดำของครูคือรูปสี่เหลี่ยมอะไรนะเมื่อกี้ อ่าพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส ทีนี้ครูถามนิดนึงว่าพื้นที่ขาวๆส่วนที่เหลือ สี่มุมอ่ะ ถ้าครูพลิกกลับมาต่อกัน คิดว่ามันจะกลายเป็นรูปอะไร อ่าเก่งมากเลย มันจะกลายเป็นรูปวงกลมหนึ่งวงถูกไหม อ่าถูกต้อง เพราะฉะนั้นครูก็เลยลบกับพื้นที่ วงกลม ใครงงบ้างเอ่ย อ่าหนึ่งวงนะแค่หนึ่งวงเท่านั้น โอเคไหมคะ เห็นไหมว่ามันเป็นแค่เรานึกถึงพิซซ่า เวลาพิซซ่าแบ่งออกเป็นสี่ส่วน ถูกไหมเอ่ย พิซซ่าแบ่งออกเป็นสี่ส่วน เพราะฉะนั้นอันนี้มันหนึ่งส่วน ต้องบวกอีกสามส่วนถึงจะเป็นหนึ่งวงกลม ดังนั้นหนึ่งส่วนบวกหนึ่งส่วนบวกอีกหนึ่งส่วนบวกอีกหนึ่งส่วน เป็นสี่ส่วนพอดีถูกไหมกลายเป็นหนึ่งวงกลม โอเคไหม ได้ไหมเอ่ย ได้นะ ทีนี้อ่ะ ถามนิดนึงว่าสี่สิบคือเส้นจาก A มา B ใช่ไหมคะ ใช่ไหม ใช่ ถามว่าสี่สิบเส้นนี้กับเส้นนี้เท่ากันหรือเปล่า เท่าไหมเท่าไหม เท่ากันครูก็เลยได้ด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือสี่สิบเช่นกัน ถูกไหม ถูกไหมอ่ะช่วยตอบให้ครูชื่นใจหน่อยเร็วถูกไหมเอ่ย ถูกอ่า เพราะฉะนั้นพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสสูตรว่าไงเอ่ย ด้านคูณด้านอ่า ด้านคูณด้านถูกไหม พื้นที่วงกลมล่ะสูตรว่าไง เอจำได้ไหมนะพื้นที่วงกลมสูตรว่าไงเอ่ย ไหนใครตอบได้บ้างมีรางวัลวิ่งออกมาเลยเร็วๆเลย คนหนึ่งพอขอคนเดียวขอคนเดียวอ่าวิ่งออกมา
ตอบเท่าไหร่เอ่ย
อ่าพื้นที่พื้นที่วงกลมสูตรว่าไงคะ
พายอาร์ยกกำลังสองครับ
อ่าถูกไหมคะ
ถูกไหมเพื่อนๆถูกนะคะรับขนมได้เลย
ถูกอ่าเก่งมากค่ะพายอายกกำลัง
อ๋อลืมถามชื่ออะไร
สอง
สุกี้ครับ
อ่า
มาจากโรงเรียนเดียวกับเพื่อนตรงนั้นหรือเปล่า ใช่ไหมคะตรงนั้นไหมตรงนั้นไหม โรงเรียนอะไรเอ่ย
บ้านนาทุ่งปูครับ
โอ้เก่งจริงๆเห็นหลายครั้งแล้วโรงเรียนนี้
อ่า
เก่งแล้วหน้าตาดีด้วยจริงไหม หล่อไหม หล่อโอเคไปนั่งได้ขอบคุณครับ
อ่า ทีนี้อ่ะเรามีสูตรพร้อมแล้วใช่ไหมแทนค่าได้หรือยัง ได้แล้วนะเมื่อกี้ด้านคูณด้านใช่ไหมสูตรสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านของเราเท่ากับเท่าไหร่ เท่าไหร่เอ่ยสี่สิบอ่าสี่สิบคูณสี่สิบลบกับค่ พายโจทย์กำหนดค่าพายเท่ากับเท่าไหร่ สามจุดหนึ่งสี่ รัศมีล่ะ ถามว่าทั้งเส้นมันคือสี่สิบถูกไหม แล้วรัศมีมันคือครึ่งหนึ่งใช่ไหมเอ่ย ใช่ ดังนั้นรัศมีเท่ากับเท่าไหร่ ยี่สิบ อ่า ดังนั้นคูณยี่สิบ ยี่สิบ อ่า คิดเลข สี่สิบคูณสี่สิบเท่ากับ สี่ สี่ สิบหก อ่า ใส่ศูนย์สองตัว ถูกไหม อ่า สามจุดหนึ่งสี่คูณกับสี่ร้อยได้เท่าไหร่เอ่ย อ่า ได้เท่าครูไหมคะ เท่าไหม เท่าไหม สามจุดหนึ่งสี่คูณยี่สิบคูณยี่สิบได้หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหกไหม เท่าไหมคะ ฮะ ใครได้ไม่เท่าบ้าง ฮะ เท่านะ โอเคนะ เราไปอย่างรวดเร็ว โอเคนะ เพราะฉะนั้นลบกันได้เท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่นะ อ่ะตอบดังๆอ่ะช่วยกันตอบดังๆพร้อมกันให้ครูชื่นใจหน่อย เท่าไหร่นะ สามร้อยสี่สิบสี่เก่งมากจ้าปรบมือให้ตัวเอง ดังๆเลยค่ะอ่ะ อย่าลืมนะคะ พื้นที่มีหน่วยไหม หน่วย หน่วยเป็นอะไรเอ่ย หน่วยเป็นตารางหน่วยถูกไหม เนาะ โอเคไหม ได้นะ
อ่ะลุกขึ้นเต้นก่อนดีไหม ไม่เต้นละข้อนี้ง่ายมากหนูอาจจะตื่นขึ้นมาเลยก็ได้ เพราะครูเชื่อว่าพวกเราทำได้ เพราะเรารู้สูตรการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วใช่ไหมคะเมื่อกี้ครูได้ยินตอนตอบครูเลล่าก็คือด้านคูณด้านใช่ไหมคะ คราวนี้โจทย์ข้อนี้นะคะเขามีรูปหลายเหลี่ยมแบบนี้มาให้นะคะ คราวนี้เขาถามว่าพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมเนี่ย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ หนูพอจะมีวิธีการหาไหมคิดว่าทำยังไงดี อ่ะ ครูว่าพวกเราน่าจะเริ่มไม่ไหวแล้วนะคะ หรือว่าเราจะมาเล่ เกมกันก่อนขั้นเวลาอีกครั้งหนึ่ง เล่นเกมเหรอ ไม่เล่นแล้วจะไปกินข้าวแล้วใช่ไหม โอ้โห
ตอบเสียงดังฟังชัดมากอ่า
ตอบเสียงดังฟังชัด เดี๋ยวสิข้าวยังไม่มา ไม่ไม่ข้าวของครูอะ
มาพร้อม
ข้าวของครูยังไม่มา
มาพร้อม อ่ารอครูด้วยแต่กินพร้อมกัน
คือของพวกหนูมีแล้วแต่ครูยังไม่มี
เออ
เพราะฉะนั้นรอครูหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวพอข้าวครูมานะปล่อยเลย
แล้วครูก่อน
ดีไหม ไม่ดี โอ้ยพวกนี้หลอกยากมาก
ไหนใครอยากออกมาเต้นไก่ย่างให้เพื่อนดูบ้าง อ่าใครสนใจเต้นไก่ย่างไหม
อ่ะข้อนี้ข้อเดียวจริงๆ สัญญา สัญญาเลย ข้อนี้จบ ปล่อยเลย สัญญาอย่างนี้สัญญาอย่างนี้
โอเคตั้งใจฟังด้วยนะแต่ว่าต้องตั้งใจฟังแล้วก็ช่วยกันตอบอย่างรวดเร็วเราก็จะได้เสร็จเร็วๆโอเคไหม
สัญญาอย่างนี้ ข้อเดียว ข้อเดียวฮึบนักเรียนฮึบฮึบ
อ่าโอเคถ้าโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมจริงๆพร้อมกันสามครั้งก่อน
เยี่ยมจริงๆ
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆอ่า สามครั้งพอสามครั้งพอ
ข้อนี้นะคะหนูครูอยากให้พวกหนูได้รู้มากเลย เพราะว่ามันดูเหมือนจะยาก แต่จริงๆคือมันไม่ยากเลยนะคะ เราไม่มีสูตรการหารูปพื้นที่หลายเหลี่ยม รูปแบบนี้แน่นอน แต่หนูลองดูให้ดีๆนะคะ รูปนี้นะครูสามารถที่จะซอยแบ่งพื้นที่ออกมาได้หนูดูนะ ถ้าครูตัดพื้นที่แบ่งตรงนี้ แบ่งตรงนี้ แล้วก็แบ่งตรงนี้ ปรากฏว่าครูเนี่ยจะได้รูปพื้นที่ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าทั้งหมด สี่รูปด้วยกันเห็นไหมคะ ซึ่งหนูรู้สูตรการหารูปพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าไหม คือ รู้ใช่ไหมคะ คือด้านคือกว้างคูณยาวใช่ไหมคะ คราวนี้รูปแรกครูให้รูปนี้เป็นรูปที่หนึ่งรูปนี้เป็นรูปที่สองรูปที่สามแล้วก็รูปที่สี่ โอเคไหม พื้นที่ของรูปที่หนึ่ง หาได้ไหมเอ่ย รู้ด้านกว้าง รู้ด้านยาวมาแล้วว่าเท่ากับหกแล้วก็เท่ากับสี่เพราะฉะนั้นรูปที่หนึ่งของเราจากพื้นที่ของมันเนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับกว้างคูณยาวใช่ไหมคะ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับหกคูณ สี่ซึ่งเท่ากับ ยี่สิบสี่ได้พื้นที่ของรูปที่หนึ่งมาแล้ว รูปที่สองรูปถัดมาเห็นไหมเร็วมากเลยจะได้คำตอบแล้ว รูปถัดมานะคะหนูรู้แล้วว่ามันกว้างสี่แต่ยาวเท่าไหร่รู้ยังคะ ยังไม่รู้ แล้วหนูคิดว่าส่วนตรงนี้นะคะที่เป็นเส้นประตรงนี้นะ มันมีความยาวเท่ากันไหมเอ่ยกับตรงนี้ เท่ากัน เพราะฉะนั้นมันเท่ากับ หกนะคะ ตรงนี้มีค่าเท่ากับหกเพราะฉะนั้นด้านกว้างของรูปที่สองคือสี่ส่วนด้านยาวก็คือหกบวกสามใช่ไหมคะ ตรงนี้คือด้านยาวของมันใช่ไหมคะ ก็คือหกบวกสามก็ได้เก้าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นรูปที่สองของครูเนี่ย ก็จะมีพื้นที่นะคะ เท่ากับ กว้างคูณยาวเหมือนกันสูตรของมันนะคะ แต่ด้านกว้างคือสี่ด้านยาวก็คือ เก้า สี่คูณเก้าได้เท่าไหร่เอ่ย เก้าสี่ได้เท่าไหร่คะเก้าสี่ยี่สิบสี่ เก้าสี่สามสิบหกนะคะ พวกเราไม่โดนครูหลอกคราวนี้เก้าสี่ได้สามสิบหกนะคะ คราวนี้ดูรูปที่สาม รูปที่สามนะคะ รูปที่สามเนี่ยนักเรียนลองดูจากตรงนี้ความ ความยาวจากนี้มาถึงนี่นะคะ มันได้เก้าใช่ไหมเอ่ย แสดงว่าจากนี่มาถึงนี่เป็นเก้าด้วยใช่ไหม พอตรงนี้มาถึงนี้ต้องเก้าหน่วย ตรงนี้ใช้ไปแล้วสามหน่วย แสดงว่าตรงนี้เหลือกี่หน่วยคะ หกหน่วย หกหน่วยใช่ไหมเอ่ย เพราะฉะนั้น รูปพื้นที่ของรูปที่สามเนี่ยก็จะมีด้านกว้างคือสี่ และด้านยาวก็คือ เก้าใช่ไหมคะ กว้างสี่ยาวเก้าซึ่งมันก็มีพื้นที่เท่ากับรูปที่สองนั่นเองทันไหม เพราะฉะนั้นรูปที่สามก็จะมีพื้นที่ เท่ากับสามสิบหกเหมือนกันนะคะ คราวนี้รูปถัดมานะคะ ตรงนี้ยาวเก้าหน่วยใช่ไหมเอ่ย ตรงนี้นะ ยาวเก้าหน่วยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะยาวเก้าหน่วยเช่นเดียวกัน ตรงนี้ใช้ไปแล้วสามหน่วย ตรงนี้เหลือเท่าไหร่ หกเพราะฉะนั้นรูปที่สี่ รูปที่สี่นะคะ มีด้านกว้างกว้างสี่ด้านยาวยาวหกหน่วย ซึ่งมันก็จะเท่ากับพื้นที่ของรูปที่หนึ่ง กว้างคูณยาวก็คือหกคูณสี่นะคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ของรูปที่สี่เท่ากับเท่าไหร่คะ ยี่สิบสี่เพราะฉะนั้นพื้นที่ของทั้งรูปนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ก็เอาพื้นที่ของรูปที่หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่ใช่ไหมคะ ได้เท่าไหร่คะ ร้อยยี่สิบ จริงไหมเพื่อนๆคนอื่นทันไหมคะ อ่า มีพื้นที่เท่ากับร้อยยี่สิบนะคะ หน่วยเท่าไหร่หน่วยเป็นอะไรคะ ตารางหน่วยนะคะ อืม โอเค เก่งมากเลยค่ะ คราวนี้ก่อนจะจากกัน ก่อนจะจากกันวันนี้ ทำอะไรดี
ของแล้วนั่งอยู่กับที่ก่ เนาะ เราจะออกไปอย่างเป็นระเบียบเนาะเราเป็นเด็กที่น่ารักมากเพราะฉะนั้นเราต้องลุกเป็นระเบียบนะจ๊ะ อ่าเก็บของแล้วนั่งเป็นระเบียบก่อนเนาะ